ลดความหมองคล้ำโมเลกุลมากกว่า 1,000 ชนิด มีคำถามเยอะมากสำหรับคู่จิ้นคู่นี้ ว่าจริง ๆ แล้วตัวไหนช่วยเรื่องอะไรกันแน่ คลิปนี้มีคำตอบตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น exosome แบบทาที่รวมทั้งชีวโมเลกุลมากกว่า 1,000 ชนิด และเปปไทด์อีกหนึ่งตัวที่ทำหน้าที่เหมือนโบท็อกซ์ผลลัพธ์ที่ได้รูขุมขนที่เรียบเนียน ผิวที่กระชับขึ้น ริ้วรอยจางหาย กระเปาะแก้มห้อยๆเนี่ย lift up ขึ้น ร่องแก้มหาย ร่องน้ำหมากหาย ตีนกาหาย หน้า firm กระชับ ปัจจุบันเนี่ยอายุ 44 แล้วนะ แต่ได้ประมาณนี้ก็โอเคแหละ ต่อมากระปุกเนี้ยเป็นตัวเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว เป็นมอยเจอไรเซอร์โกงฝ้าโกงเม็ดสี ลดความหมองคล้ำระหว่างวัน ใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำไม่ว่าจะเป็นฝ้าแดดฝ้าเลือดฝ้าฮอร์โมน ผิวแพ้สาร หรือแม้กระทั่งฝ้าผสมรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย เปิดใจใช้ตัวนี้เพราะมีตัวโกงเม็ดสีผิวถึง 3 ตัวด้วยกัน และยังช่วยทำให้ผิวแข็งแรง สู้แสงไม่ไวต่อแสงอีกที่สำคัญเลยนะ ไม่ว่าจะใช้ตัวไหนของ jolasma ก็ตาม อย่าลืมเอากันแดดไปใช้ด้วย เพราะเป็นกันแดดสูตรกันฝ้าแล้วก็กันแก่ ป้องกันรังสีได้ทุกชนิดบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นรังสีจากแสงแดด จอคอม จอมือถือ ไอความร้อนหน้าเตา กันได้ทุกรังสี แถมยังมีโปรไบโอติกสกินแคร์ช่วยปรับสมดุลผิวทำให้โครงสร้างผิวเนี่ยอุดมสมบูรณ์แข็งแรง และจะเป็นผิวที่ดีตลอดไป อยากได้ตัวไหนไปตำกันในตะกร้าได้เลยค่ะ